หมวกเสือแม่มันจะเป็นรวมหมวกแต่จริงๆไอตัว 821A มันก็มีติดพวกไวเซอร์แล้วก็เปเล่อยู่นะลูกค้า แต่ว่าถ้าตัวหนูว่าตัว B อ่ะมันน่าจะมีพวกผสมแบบ bucket อะไรอย่างเงี้ยรวมๆมานะคะ อุ้ยร้อนอ่ะหันพัดลมให้หน่อยได้ไหม ได้ไหมล่ะ
รีวิวส่งฟรีไหมคะ
ตัวนี้ขออนุญาตเป็นเปิดงาน test ล็อตนะแม่ไม่ได้ส่งฟรีนะลูกค้า มาตัวนี้นะคะเสื้อยืด นะคะเสื้อยืดแขนสั้นชายอันนี้งานญี่ปุ่นลูกค้าเปิดไปเจองาน rare เยอะมากตัวนี้เคยเปิดกับลูกค้าหน้าร้านอยู่อันนี้ของแบรนด์ L นะจ๊ะแบรนด์ L แบรนด์ L ลูกค้าพวกงานลิขสิทธิ์นะคะสกรีนลายการ์ตูนเนาะงานเสื้อวงเสื้ออะไรที่มันดูวินเทจลูกค้าคัดได้เลยไปลุ้นอีกทีนะลูกค้าแต่ละก้อนเนาะก็จะมีความแตกต่างกันลูกค้าก็ต้องไปคัดเปิดอีกทีนึงนะจ๊ะ ต่อเต่า98เท่าไหร่คะ
ดิกกี้คร
ต่อ
ดิก
ับ
เต่า 98 เนาะ
กี้ครับผมใช่ค่ะ
ต่อเต่า98โกด214นะคะ4,900
ไอ tank top ใช่ไหม
ใช่เสื้อกล้ามใช่
สายเดี่ยว 8,900เอ้ย4,900 4,900ลูกค้าตัวนี้ของไนกี้นะคะไนกี้งาน collab ไหมเอ่ย สวยสวยสวยลูกค้าเนี่ยหนูให้ดูไซส์นะของป้ายโกดลูกค้าตัวนี้งานนำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะนะคะลูกค้า ให้ดูเลยว่าอันนี้จะให้เทียบเลยนะกับของเกาหลีลูกค้าถ้าของเกาหลีงานผ้ากีฬาจะติดไปเยอะมาก แต่ถ้าตัวนี้นะคะวิพูดเลยว่าผ้ากีฬาเทพไม่มีเลยลูกค้าส่วนใหญ่เป็นผ้า cotton ยืดทั่วไปนี่แหละลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าไว้ใจได้เลยตัวนี้ดีแน่นอนนะคะป้ายโกดเด้อลูกค้าใครลังเลใจอยากลองขายงานเสื้อยืดญี่ปุ่นผู้ชายลูกค้าลองดูนะคะเพราะราคานี้หนูให้เลยว่าคุณภาพค่อนข้างดีนะคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะคะเนื้อผ้านี่ไม่ใช่ผ้าบางนะลูกค้าไม่ใช่ผ้าบางเหมือนงานจีนนะ ไม่ได้เป็นผ้าผสมโพลีเยอะๆแบบนั้นที่ว่าจะออกแนวแบบ เหมือนเสื้อกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ไม่เหมือนของตัวเกาหลีเกาหลีจะติดผ้ากีฬาเยอะนะคะตัวนี้คือเน้นเป็นเสื้อยืดเลยเสื้อคอตตอนยืดเลยลูกค้าอันนี้ของดิสนีย์นะคะ
ยกทรงเข้ากี่กระสอบคะ
เข้าลูกเดียวค่ะลูกค้า
ยกทรง
ยกทรงเข้าลูกเดียวนะจ๊ะ เข้ามาแค่หนึ่งลูกคือต้องบอกก่อนว่าวัตถุดิบ ตอนนี้ยกทรงกางเกงชั้นใน งานหมวกอะไรที่มันเป็นชิ้นเล็กกันลูกค้าพวก bodysuit อะไรอย่างเงี้ยของหายากมาก ได้มาแต่ละตู้นี่คือได้มาไม่เกิน2ลูกอะแต่ว่าล็อตเนี้ยได้มาแค่ลูกเดียวนะคะได้มาแค่ลูกเดียวเลยนะจ๊ะคุณแม่แม่ นี่ ตัวนี้ใครสนใจรับหรือเปล่าจ๊ะงานเสื้อยืดงานไซส์ดีมาก งานไซส์ดีสีเยอะนะคะไม่ได้ติดเทาดำเยอะนะ ลูกค้าจากที่ดูก็คือนางก็จะมีความแบบผสมสีมาเยอะหน่อยล็อตนี้นะล็อตนี้ผสมสีมาเยอะหน่อยแล้วเรื่องคุณภาพลูกค้าหนูจากที่หนูหยิบมานะผ้าค่อนข้างใหม่งานช้ำน้อยมาก งานก้อนเนี้ย ลูกค้า มางานมาดีเลยล็อตนี้นะคะ อันนี้ของ Uniqlo อีกแล้วจ้ะ Uniqlo ลูกค้าเนี่ยเห็นไหมพวกงานแบรนด์งานขึ้นห้างลูกค้าค่ะ ไปเลย ไปดูในช็อปได้เลยนะคะ rate ราคานี้ แม่ตัวนี้งานเสื้อยืดพี่อัญชลีสวัสดีค่ะ 12,900 ค่ะแม่
ค่ะ
12,900 นะ อันนี้ของวิเป็นของรีวายค่ะ
รีวายค่ะ แบรนด์ฉ่ำมาก
รีวายค่ะ ลูกค้า แบรนด์ฉ่ำเยอะๆแยะๆเลย เยอะแยะเลย <laughs> เยอะๆฉันจะแยกคำทำไม
เยอะเยอะแยะแยะ
งงมาก
เป็นการเบิ้ลคำด้วย
นะ เบิ้ลคำด้วยให้มันดูมีอะไรนะ
อุ้ยตัวพี่ฟ้าสวยมาก
สวยมาก นี่ พิมพ์ลายทั้งตัวเลยเอ้ย
นี่ดิสนีย์อ่ะ เออ
ลูกค้าเนี่ย อุ้ยของหนูก็สวยนะ ของวิก็สวยนะ เป็น feel แบบสกรีนแบบมินิมอลตรงกลาง เป็นผู้ชายแบบสไตล์เกาหลี
จำนวนประมาณเท่าไหร่คะพี่หมี
อันนี้นะ ลูกค้าวิตีให้ประมาณ 500 บวกลบนะคะประมาณ 500 บวกลบเลย นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นงาน 90 โลนะคะแม่ๆงาน 90 โลค่ะ ตัวนี้นี่ให้ดูงานสกรีนฉ่ำงานผ้าช้ำน้อยมาก และที่สำคัญขุยผ้าตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะคะงานขุยผ้าเยอะๆพวก
อุ้ยตกต้นทุนตัวละ25 บาท
จริงเหรอ
แม่ขายตัวละ4ตัวละ50ยังได้กำไรอ่ะ
ฟังนะลูกค้าคือก้อนเนี้ยแบรนด์มันเยอะมากเพราะฉะนั้นลูกค้าไปทำกำไรได้อีกเยอะแยะเลยอะ
ใช่แบบรู้มืออ่ะ
เมื่อวานมีลูกค้ามาซื้อตัว KWE ไปลูกค้า ขายเมืองทอง
อุ้ยของพี่ฟ้าจิวป้ายห้อยโอ้
The North Face โอ้ยแบรนด์
ป้ายห้อยแบบใหม่ๆเลย
ใหม่มากที่สุดลูกค้าตัวนี้ 12,900 งานเสื้อยืดแขนสั้นชาย ย้ำเสื้อยืดแขนสั้นชายลูกค้าหนูให้ดูงานสกินงานพิมพ์ลายเลยอันนี้คือมาแบบ แพรวๆเลยอะรอบเนี้ยมาแบบแพรวๆเลย งานสวยมากลูกค้าเนี่ยหนูให้ดูไซส์นะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ไซส์ไม่ติดเล็กลูกค้างานไซส์แบบติด oversize ดีไซส์โอเคเลยไซส์ L XL นะคะไม่ได้ตัวเล็กจนเกินไปเพราะบางทีงานตัวเล็กก็ขายไม่ออกนะคะ งานตัวเล็กไปลูกค้าขายไม่ออกนะเพราะว่าผู้ชายเนาะแม่เข้าใจไหมจะใส่มีความแบบเสื้อแบบคร่อมตัวหน่อยตัวใหญ่กว่าแบบที่ตัวเองใส่อยู่อย่างสมมุติว่าฉันไซส์ L อย่างเงี้ยก็จะใส่ไซส์ที่ใหญ่กว่าตัวเองขึ้นมา1ไซส์เนาะลูกค้าจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะคะตัวนี้คือตอบโจทย์แม่ค้าพ่อค้านะลูกค้าเนี่ยเห็นไหม
ครับผม
งานโอเคเลยสีเยอะสีเยอะค่ะ งานแบรนด์พวกงานแบบ งานลิข
แบรนด์ฉ่ำ
สิทธิ์สกรีนนะคะลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม อันนี้ก็แบรนด์นะลูกค้าเนี่ยแบรนด์ค่ะ รหัสลูกนี้อะไรจ้ะน้องแพร
รหัสลูกนี้นะคะ ลูกรีวิวนะคะพอพาน03ค่ะ
พอพาน03ค่ะคุณพี่ ก้อนใหม่ล็อตใหม่ตู้ใหม่เลยนะคะพอพาน03มาได้เลยจ้ะ นะคะพอพาน03มาได้เลยนี่ Uniqlo มาอีกแล้ว ยูนี้มาอีกแล้วจ้าตัวนี้
Uniqlo
แบรนด์ฉ่ำแบรนด์ฉ่ำลูกค้า นี่เอ้าหยิบตัวไหนก็ยูนี้หมดเลยนะนี่ ของวิก็ยูนี้อีกแล้วแต่ว่าเป็นสีเรียบนะลูกค้าสีเรียบมีกระเป๋าหน้านะตัวนี้ในช็อปก็อุ้ยหลายร้อยอยู่นะลูกค้านี่เห็นปะยูนี้สีน้ำตาล น้ำตาลคาราเมล
Reebok อย่า
รีบอกของวีถือเป็นของ GU จ้ะ
โอ้โห แบรนด์แบบลั่นอะ
GU สีเรียบ
สนั่นอะ
แบรนด์ก็เลิศแบรนด์ก็ฉ่ำเลยลูกค้านะคะ ใครอยากลองขายงานเสื้อยืดแขนสั้นคุณผู้ชายนะลูกค้ากำเงินมาเลยซื้อก้อนนี้คุ้มแน่นอน งานญี่ปุ่นนะคะลูกค้า งานขาดเสียเปื้อนเหลืองเนาะตีเลย 1-15% นะ 1-15% เปื้อนเหลืองสกรีนแตกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้านะคะ 1-15% ประมาณนี้ นะจ๊ะก้อนนี้ดีค่ะ500กว่าตัวแม่500บวกลบนะ500บวกลบตัวเลยเนี่ยหนูโชว์กัน 3-4 คนหนูยังไม่ยุบเลยนะ <laughs> มันเยอะมากลูกค้าบอกเลยก้อนนี้นะคะนี่อุ้ยนี่สวยนี่ธงชาติอเมริกา Converse มาแล้ว Converse ค่ะมีกระเป๋าหน้าด้วยสวยมากตัวนี้ Converse นะคะ เลิศเลิศลูกค้าเนื้อผ้าดีด้วยนะงานยูนี้อ่ะ ได้งานยูนี้เยอะค่ะก้อนนี้เนื้อผ้าดีมาก ใส่สบายใส่สบายระบายเหงื่อแม่เลิศเนาะมันไม่ใช่เป็นงานตัวผ้าคอตตอนเนื้อหนาลูกค้าถ้าเนื้อหนามากๆเวลาเหงื่อออกเนี่ยมันจะกลิ่นอับ นะแต่ว่าอันนี้งานญี่ปุ่นต้องยกให้เขาเลยว่าแบบการออกแบบเนื้อผ้าดีมาก นะคะนี่ สวยนะลูกค้า ย้ำรหัสอีกรอบให้หน่อยจ้ะ
ลูกนี้นะคะ โก211นะคะ เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นชายนะคะ 90 กิโลนะคะ
ครับผม
ราคา 12,900 บาท แต่จำนวนตัวเนี่ย 500 บวกลบเลย
ใช
ตกต้นทุนอยู่ที่ตัวละ
่
25 บาทเนาะ
25บาท
แล้วแบรนด์ฉ่ำมากนะคะ ใครที่อยากได้ลูกนี้นะคะ พอพาน03เข้ามาได้เลยนะคะแม่ พอพาน03คือคุ้มมากนะ
นี่ลูกค้าอุ้ยมีแต่ตัวสวยๆ
ทอมมี่ค่ะ
ทอมมี่ค่ะ
นี่มี The North Face ทอมมี่
อยู่
เนาะ Uniqlo ก็เยอะเลย
ยูนี้ออกฉ่ำมากลูกค้ายูนี้ GU อ่ะแล้วก็พวกไนกี้อดิมีค่ะก้อนนี้นะคะมีเยอะเลยเนี่ยข้างล่างๆ Converse ลูกค้าไปเปิดคัดได้เลยค่ะ
เนี่ยไซส์ดีมากเลยอะ
จริงลูกค้าโอเคเลย เนี่ยยูนี่อีกแล้ว ยูนี่เยอะมากลูกค้า <laughs> งานแบรนด์เยอะงานแบบช้ำน้อยนะคะงานไซส์ดีลูกค้าป้ายนี้เลยป้ายโกดนะใครอยากลองขายงานเสื้อยืดลูกค้าเนี่ยอย่างอันนี้อย่างที่หนูบอกว่ามันจะมีติดผ้ากีฬาคือมันติดไปน้อยมากนะเนี่ยเพิ่งเจอ เนี่ยลูกค้าแต่ถามว่ามันมีติดไปไหมอาจจะมีไปบ้างนะอาจจะมีไปบ้างไม่ได้ confirm ว่าแบบจะเป็นเสื้อคอต100 เปอร์อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าโรงงานอาจจะมีแบบหยิบใส่มาบ้างนะลูกค้าแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะรวมตีตำหนิไปเลย 1-15% นะคะ 1-15% นะอันนี้ป้ายห้อย ป้ายห้อยป้ายห้อยเยอะนะเนี่ย ป้ายห้อยเยอะค่ะแล้วก็งาน
Converse All Star
Converse All Star อีกแล้วอันนี้ของวีเป็นของฮันเนสนะคะ ฮันเนสลูกค้า งานสวยนะสีเรียบสีพื้นค้านะลูกค้าสกรีนนะสกรีนส่วนใหญ่สกรีนไม่ค่อยเจองานปักเท่าไหร่สกรีนแล้วก็พวกงานสีเรียบสีพื้นน้ำตาลครีมฟ้าเขียวน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคือคราไปเลยเนาะนะเดี๋ยวขอโชว์บนราวเลยนะลูกค้า อ่ะ แม้แต่ถ้าก้อนหนึ่งอ่ะมันติดตัวคอปกไปแต่มันก็ เป็นอาจจะมีติดคอปกไปนะวิแจ้งก่อนนะอาจจะมีติดคอปกไปแต่ว่าคอปกก็มีผสมไปสักประมาณ2-3 ตัวประมาณนี้นะคะอาจจะมีติดไปบ้างนะคะลูกค้าเนาะ นี่นะลูกค้าใครอยากได้งานเสื้อยืดงานญี่ปุ่นเลยนะผ้าช้ำน้อยๆงานเสียน้อยๆ ตำหนิแทบจะไม่ต้องทำอ่ะลูกค้าเล่นป้ายนี้ได้เลยค่ะโกดนะโกด 211A ค่ะ 12,900 บาทค่ะไปลุ้นงานพวก งานวินเทจหรือว่างานลิขสิทธิ์หรือว่างานแบรนด์แรๆนะงาน collab อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะแต่ว่าเนี่ยวีแนะนำว่า มันแบบมันโอเคอะลูกค้าคือผ้าช้ำน้อยมากแล้วงานสะอาดด้วยนะคะพวกงานแบรนด์ก็ค่อนข้างเยอะอย่างตัวยูนิอย่างเงี้ยแม่ยูนิสีเรียบอะก็ติดไปเยอะมากนะยูนิแต่ว่ามันเป็นแบบงานแบรนด์นะลูกค้าไปดูในช็อปได้เลยชนช็อปได้เลยค่ะนะขายตัวละ200 250ได้เลยในราคา rate นี้นะคะก้อนนี้ถือว่าคุ้มมากนะคะตก